มึงมันน่ากลัวมากก็เพจก็เร่งแล้วเพื่อจะรีบกลับแต่แบบคนก็ข้างนอกแม่งก็แบบมากอะ ที่ไหนเอ่ย
อาจารย์ใหญ่
เป็นอยู่
จักรวรรดิวิญญาณยุทธจักรวรรดิซิงหลัวจักรวรรดิเทียนโต
เทียนโต
เนี่ยมันดูกดดันไปหมดเลยอะ
กราบทูลฝ่าบาทเมืองซีเอ๋อไว้ซือสามราชรัฐที่อยู่รอบๆจักรวรรดิสิงหลัวถูกจักรวรรดิวิญญาณยุทธยึดครอง
โอ้มึงรีบไปไหนมึงรีบหรือไง
วิญญาจารย์ในมือของจักรวรรดิวิญญาณยุทธรวมถึงกำลังทหารของราชรัฐและราชอาณาจักรมากจนเทียบไม่ติดแล้ว หากพูดถึงเรื่องของพลังหนึ่งในสองจักรวรรดิใหญ่ไม่ว่าใครก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน
ทูตที่ส่งไปจักรวรรดิซิงหลัวส่งข่าวมา
ไม่พะยะค่ะ
ครึ่งหนึ่งถูกคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธลอบสังหารกลางทางแล้ว
โถ่เอ้ย
เจ้าออกไปก่อน อาจารย์ใหญ่ทำยังไงดี ติดต่อกับจักรวรรดิสิงหลัวไม่ได้
เกะกะมากเลย
สถานการณ์ก็ยิ่งร้ายแรงขึ้น
แม้จักรวรรดิวิญญาณยุทธมีวิญญาจารย์มาก แต่กำลังทหารที่มีไม่มากพอ
ด่านเจียหลิงจักรวรรดิเทียนโต
เรารวบรวมกองกำลังทหารที่ชายแดนดึงดูดความสนใจพวกเขาได้ ค่อยจัดตั้งกองกำลังสอดแนมข้าศึก อ้อมเขตกองกำลังจักรวรรดิวิญญาณยุทธเข้าไปในแดนเหนือ
เพื่อ
เริ่มเส้นทางการติดต่อทางทะเล
อ๋อเก่ง
เป็นความคิดที่ดี อาจารย์ใหญ่โปรดคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมออกเดินทางให้ไว
ได้
เจ้าสำนักนิ่ง ราชครูสามท่านจากโรงเรียนนั้น แม้จะมาจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธตอนนี้ก็ยังเลือกที่จะอยู่กับจักรวรรดิเทียนโตเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต ขอให้หาวิธีรวมพวกเขาเข้ากองกำลังของเราโดยเร็ว
ฝ่าบาทตรัสได้ถูกต้อง
มาจากสำนักวิญญาณยุทธเหรอ
ข้าจะจัดการให้เร็วที่สุด
แต่ว่าก็มาอยู่เป็นโรงเรียนนี้ไง
กูก็นึกว่าอาจารย์นั้นอยู่เพราะว่าไอ้นั่นอยู่แล้ว
เฮ้ยเหลือห้าเหลือห้าเหลือห้าเสาละ เร็วเร็วขอเร็วกว่านี้หน่อย
เร็วกว่านี้ก็บอกไปต่อสู้เอง
ตรงนั้นน่าจะเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์มายาสมุทร
เสานี้แตกต่างจากก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง มองเห็นข้างในไม่ชัดเลย น่ากลัวมาก
พี่ข้าจะเคียงข้างท่านตลอดไป
หมอกควันนี้น่าจะเหมือนมิติลวงตาของหลงหลง หากเป็นพวกเราก็ยากที่จะต่อกร แต่เนตรปีศาจสีม่วงของเสี่ยวซานคือสิ่งที่สยบเขตแดนมายาทั้งหมดสำหรับเขาแล้ว เกรงว่านี่คงเป็นด่านที่ง่ายที่สุด
ไม่หรอก
เสี่ยวซาน เจ้ากังวลอะไรอยู่
ข้อได้เปรียบเขตแดนพรสวรรค์จะได้รับความสามารถระดับสูงสุดเมื่ออยู่ในระดับพรหมยุทธ์ แม้จะเป็นเขตแดนกว้างใหญ่ของเนตรปีศาจสีม่วงก็ไม่รับประกันว่าจะชนะ
เฮ้ยกูชอบกูชอบเวลาพระเอกอ่าน
อีกทั้งปีศาจ ต้องเข้าไปในเขตแดนของอีกฝ่ายก่อนด้วย ยากจะระวังไม่เป็นผลดีต่อพี่ซาน
หลังเข้าไปข้าจะใช้พลังจิตตรวจสอบเท่าที่ได้ยังต้องต่อสู้อีกหลายสนามทุกคนก็ถือโอกาสนี้พักผ่อนสักหน่อยหลงหลงโดยเฉพาะเจ้า
วางใจได้เลยพี่ซานท่านกับเสี่ยวอู่ระวังตัวด้วย
แล้วด่านนี้ใครต่อสู้พระเอกคนเดียว เจ็ดกูดูเพราะว่า
เออ
เหมือนแต่ละคนจะมี
แต่ไม่มีใครพูดถึงเลยนะว่าต้องต่อสู้กับมายา
ก็ไม่น่ามีก็ไม่น่ามี
เท่าที่จำได้
มองไกลๆเหมือนจะเป็นเมฆหมอกพอเข้ามาแล้ว กลับรู้สึกเหมือนมหาสมุทรมากกว่า
อืม
ไม่เพียงเคลื่อนไหวลำบาก แต่หายใจก็ยากขึ้นกว่าเดิมด้วย ดูท่าผลของเขตแดนจะออกฤทธิ์ซะแล้ว
วิญญาณยุทธพรหมยุทธมายาสมุทรคือสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่งที่มหัศจรรย์และหายากนามว่าอสรพิษมายาอยู่ระหว่างวิญญาณยุทธสัตว์และวิญญาณยุทธอาวุธ
สารพิษอีกแล้ว
อาศัยเขตแดนพรสวรรค์ของเขาความสามารถอยู่ในอันดับ3 ของผู้ปกป้องเสา
นี่ฟักหัวใจป่ะ
อืมน่าจะใช่
ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 7 เป็นรองเพียงมังกรสมุทรและหอกสมุทร
แล้วเขตแดนพรสวรรค์เป็นยังไง
ไม่ได้ประสบด้วยตัวเองข้าก็บอกไม่ได้แต่ที่มั่นใจได้คือแม้แต่พรหมยุทธ์มังกรสมุทรก็ไม่กล้าสู้กับเขาง่ายๆ
อืม
ก่อนสมุดก็ไม่กล้าสู้กับเขา
ความเร็วในการกระจายพลังจิตลดลงแล้ว
แต่ข้าคืออสรพิษน้อยไง
สิ่งที่สำรวจเจอก็เลือนลางอย่างมาก
กับอสรพิษเท่า
นี่คือเขตแดนแบบไหนกันแน่นะ แล้วพรหมยุทธ์มายาสมุทรอยู่ที่ไหน
ข้างหลัง
เจอเสาหรือยังตอนเนี้ย
หัวใจ กู ไม่อยู่ใต้ตีนก็อยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างหลัง
จะไม่คุยกันก่อนเหรอ
บายบายทำไมการปกครองบาย
ดอกไม้หรือเปล่า
นี่มันตัวตน ไม่ใช่
ก็ยังเลียอยู่เลยเมื่อกี้นี้ควักหัวใจออกมา
อืม
ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน
อืม
ได้เจอกันอีกครั้งก็ไม่เสียดายแล้ว
ขอแค่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีทางให้พวกเขาทำร้ายเจ้าได้อีก
คือมายาเล่นกับจิตใจไง
อะไร อืมร้องไห้ แหวน
เล่นกับจิตใจคนหนอใจเย็นนะมึงแต่การสูญเสียครั้งนั้นมันรุนแรงเกินไปอ่ะจะเอามาทดสอบเหรอวะ
เครียด
เชี่ย
นี่มันป่าซิงโต แถมยังเป็น
ที่เคยตายมาแล้วรอบนึง
ไม่สุดรู
ก็เล่นกับความกลัวที่มึงกลัวที่สุดนะมีความรู้สึกกูนะ
มึงแต่มันเป็นความรู้สึกสูญเสีย มันเป็นความรู้สึกแบบเสียสละ
ก็เครียดแล้วนะ
หนีสิทำไมพวกเจ้าไม่หนีล่ะ
กูจะต้องมานั่งดูแล้วเนี่ย แต่นี่มันเป็นแค่อดีต <laughs>
อุ้ย
สำนักวิญญาณยุทธวันนี้มาตัดสินกันไปข้าง
นี่แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดมากมึงเข้าใจป้ะแบบเสียคนรักไปอ่ะ
สองขั้วสยบพรมแดน
พระเอกต้องอ่านให้ออกเร็วๆนะไม่งั้นก็จะ อีสองพวกแบบเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเท่าที่กูแบบ ที่สุดของที่สุดแล้วอะ
อ่อนกำลังขนาดนี้แล้ว เหตุใดต้องดิ้นรนโดยไร้ความหมาย
เจ้าก็เป็นแค่ภาพมายา
มันมีสองอย่างก็คือปลุกให้พระเอกดีขึ้น
พี่ อย่าพลีพลามนี่คือแดนมายา
พระเอกอาจจะเห็นแล้วก็ได้ หรือ
นางเอกเตือนสติแล้ว แต่พระเอกอาจจะโมโหว่ามึงแบบอุ้ย
พี่เตือนสติแล้วนะ ถ้ามึงได้ตายตายนะ ตายนะ ไม่งั้นคนคุมเขตแดนเนี้ยจะตายก็ได้ด้วยพลังที่พระเอกมีไม่รู้อะเดาไม่ถูก ปล่อยพลัง เฮียมันเศร้ามากมึงมันเศร้า
เฮ้ยมันแล้วมันดูดี เนี่ยแล้วพระเอกก็ สละแล้วถอดกระดูกให้นางเอกบินได้อะจำได้เลยฉากนั้นน่ะ
เฮีย
โอ้ยเหี้ยมันแบบกูมาดูภาพซ้ำอ่ะ โอ้ยสติมันก็ไม่ค่อยจะดีเนาะเออ
มายาไม่ควรมาเล่นอันนี้นะเพราะ มันคือการสูญเสียที่โหดที่สุด
ใช่ ใช่มาก
เท่าที่แบบว่าพระเอกคนนี้เคยเจอแล้วอะ
ฮะ
จะสู้เหรอ ปกติไหม
เสี่ยวอู่ จะไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้อีก ต่อให้เป็นแดนมายาก็ไม่ได้
เอาเอา
เฮ้ย
ออกไปเปลี่ยน
ข้าไม่เคยลืมสักวินาทีเดียว
อยากเปลี่ยนประวัติศาสตร์
วันนี้ วินาทีนี้
อ๋อ
กูโมโหแล้ว
ความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดนี้
แดนมายา
พ่อแม่ข้า เพื่อนๆ บุคคลที่ข้าหวงแหนที่สุด กลับถูกพวกเจ้าเหยียบย่ำไว้ใต้ฝ่าเท้า
อยากเห็นเทพมายาบ้าง
เฮ้ย คนที่ข้ารัก ถูกพวกเจ้าชิงตัวไปสองครั้ง
ใช่
อืม
เหาะเหาะ
ตั้งแต่ตอนเด็กแหละไอ้เหี้ยที่กูไม่ได้อยู่กับเขาเพราะพวกมึงนี่สัตว์
สำนักวิญญาณยุทธ
ไป
ความผิด ของพวกเจ้าไม่อาจอภัย
นี่คือในความคิดนะ <laughs> ชีวิตจริงอาจจะอีกเรื่องหนึ่งตายอนาถแบบเดิม
นี่คือแบบ อาจารย์บอกกันนะว่าแบบเวลาเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยควรแบบ
ข้าจะไม่หยุดยั้ง
อืม
เขาจะไม่หยุดยั้ง <laughs> แต่ก็เข้าใจแหละมึงมันสูญเสียสองรอบแบบมันเกินที่จะแบบนิ่ง
เหี้ย เออ นี่จะรอบสามแล้วก็คือในมายากูต้องสนใจอีกเหรอ
จนกว่าจะทำลายพวกเจ้าทั้งหมด
มันเปลืองพลังปัญหา
ให้มันสิ้น ซาก
อื้อหือกูอยากให้มึงมาเห็นภาพในจินตนาการพระเอกว่าก
ดัดหลังด้วยเป็นไง
เออดัดหลังด้วยเป็นไงกลัวเมื่อยกลัวเมื่อยอ่ะดัดหลัง
พี่รีบหยุดเถอะ อย่าให้แดนมายากลืนกินสติของท่าน
อ๋อ
ปล่อยวางอดีต
ใช่เขาไม่ปล่อย
ไม่
อ๋อมันคือแดนมายาคืนกินสติ
แต่ว่ามันแบบนี้มันก็เกินไปอ่ะมันเป็นจุดที่แบบ
ทะลุเออพระเอกไม่ยอมเข้าใจเรื่องพระเอกไม่ยอม มีคนตบมือ
น่าจะเน่งวิ่งมาเตือนสติ
พระเอกมันผ่านอะไรมาไกลมากเลยนะเนี่ย
เสี่ยวอูหรือเปล่า
เฮ้ย เชี่ยฉากนี้แม่ง
กระต่ายอรชรตัวนี้ใช้วิธีรุนแรงยิ่งกว่าในตอนนั้น
เอามันยังไม่จบอีกเหรอ
พี่เสี่ยวอู มันคุ้มจริงๆเหรอ
โอ้ย
เฝ้าจิตแท้ กลืนกินจิตคือคล้ายๆกับคนที่มันฆ่าง่ายแต่กูว่าจิตที่มันไปเป็นพรหมยุทธ์อะมันทำให้พระเอกมันไปมันไม่ใช่แค่จิตที่เป็นพรหมยุทธ์เหตุการณ์นี้ด้วยอะมันเหี้ยมากมึงเข้าใจไหม ทำไมต้องเป็นเหตุการณ์นี้วะแต่กูว่ามันเล่นกับจิตมันคงแบบว่า ก็ต้องเหตุการณ์ที่มันสะเทือนที่สุดแล้วมั้ง
อืมก็เข้าใจ
อืม
ลาก่อนตลอดกาลที่รักของข้า
อะไรตอนนี้เขายังอยู่มึงตอนนี้เขายังอยู่
ไม่ พอแล้ว เสี่ยวอู ข้าเคยบอกเจ้าไว้ว่าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิต
มึงทลายมายากันมายานะ อ๋อนี่ไงฟักหัวใจ
ทุกคนดูเรา
ฮะ
เศร้าแล้ว มันจะตายไหมเนี่ยกูถามแค่นั้นแหละ
มันเปลืองพลังไปเยอะ
ไม่หมายถึงเนี่ย <laughs> เล่นกับความรู้สึกเขาขนาดนั้นอะ
ทั้งที่เขตแดนของข้าควบคุมความรู้สึกทั้งหมดของพวกเขาเอาไว้แล้ว กลับถูกถังซานทะลวงได้อีก ถึงขั้นสร้างการโจมตีที่รุนแรงต่อจิตของข้าด้วย
ต่อจิตด้วยนะ
น้อยมากที่จะเห็นเสี่ยวซานเป็นแบบนี้พวกเขาอยู่ข้างใน เจอกับอะไรกันแน่
เจอกับ
ทักษะประเภทแดนมายา อย่างเช่นมิติลวงตาของหลงหลง ผลลัพธ์ที่มากสุดทำให้จิตของศัตรูสับสน แต่ดูจากบาดแผลบนตัวของเสี่ยวซานแล้วเขตแดนพรสวรรค์ของพรหมยุทธ์มายาสมุทรชัดเจนว่าไม่ใช่สิ่งที่แดนมายาธรรมดาจะเทียบได้
เหมือนเขาสร้างโลกที่แท้จริงอีกโลกออกมา เมื่อศัตรูหลงทางในนั้นบวกกับบาดแผลที่รักษาไม่ได้
คนนั้นแหละ
เกรงว่าชีวิตจริงคงจะเสียชีวิตเช่นกัน
บาดแผลที่รักษาไม่ได้
ท่านไม่ควรใช้ภาพนั้นมากระตุ้นข้า
ใช่
และยังทำร้ายเสียวอูอีก
คนประสบการณ์ที่เจ็บปวดภายในใจศัตรูพร้อมใช้โจมตีคือคุณสมบัติพิเศษของเขตแดน จะโทษ ก็โทษตัวเจ้าเองที่ไม่มีความสามารถปกป้องคนที่เจ้ารัก
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
เยี่ยมมากอย่าพูดความนั้น
มึงคือกูก็แบบอยากรักษาเขาแต่แบบมึงนี่10 กว่าคนอะ
อย่าอู้วามข้าไม่เป็นไรแล้ว
เสี่ยวอู ทุกคนที่ทำร้ายเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยแม้แต่คนเดียว
ไม่ปล่อยหาเลย
แทงใจดำเจ้าเข้าละสิ เจ้าเสียพลังเข็นฆ่าศัตรูในแดนมายาแล้วจะมีประโยชน์อะไรแค่เพียงพิสูจน์ความไร้ความสามารถในอดีตของเจ้าเท่านั้น
แต่มันก็จริงอะไอ้เหี้ยมองความเป็นจริงมันก็จริงอย่างนั้นแหละ